สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนเย็นพี่น้อง ประมาณสักสองทุ่มนี่แหละทุ่มเศษๆนี่นะครับ พามาเบิ่งลูกกบพี่น้อง ลูกฮวกก็ได้ไหม อันนี้พอตอนวันที่สิบแปดพี่น้องสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอายุได้ห้ามื้อนะครับ ผมสิมา มาบอกว่า ว่าผมนี่เฮ็ดจังไดนะครับเขาคือไงไว้แท้นะครับ เกียจังไดเอาอาหารนังให้นะครับ ก็คือว่าการให้อาหารนี่ผมแบ่งเป็น จากมือที่หนึ่งถึงมือที่ห้าผมแบ่งเป็นสองระยะเลยพี่น้องระยะแรกตั้งแต่มือวันที่สิบแปดถึงวันที่สิบเก้านะครับ ผมสิว่าให้เขากินเนี่ยนะครับให้เขากินพวกนั้นละ พวกไข่พวกเศษที่ ที่มานำกันนั่นแหละพี่น้องเศษอาหารนั่นแหละ พวกเศษไข่พวกไข่ที่เขาบ่บ่นะพี่น้องผมเขากินหมู่นั่นนะครับ ช่วงแรกนะครับ ให้มัน อยู่แบบปอนๆเลยนะพี่น้องช่วงแรก บัดหลังจากวันที่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด มัน เป็นต้นมาว่ามือที่สามมือที่สี่เนี่ย สามสี่ห้าเนี่ย ผมก็เริ่มเอาอาหารนั่นให้กินได้บัดนี้ เอาอาหาร สำหรับลูกอ๊อดเป็นผงนะฮะอาหารเป็นผงนะครับ สำหรับเลี้ยงลูกลูกลูกอ๊อดน้อยนะพี่น้อง สำหรับปลาน้อยสำหรับปลาน้อยก็แม่นลูกอ๊อดน้อยก็แม่นมันเลี้ยงได้หมดตัวอย่างนะครับ มาปั่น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  ก้อนน้อยๆนะครับพอหัวปลามือนี่หว่านลงให้เขากิน จะหาลูกปิงปองนี่ครับ ที่ลูกปิงปองนะครับ ปั่นแล้วก็โยนลงไปเป็นก้อนโคโลเคแลโยนลงให้เขากินพี่น้อง กินแต่สามมื้อ มื้อนี้กินมื้อที่สามเนี่ยผมก็เลยเริ่มให้อาหารบนเห็นไหมพี่น้อง เริ่มให้ตั้งแต่วานนี่ละ ให้ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่ามือมันมันมือนี่หามือเลยให้มือที่สามมือที่สี่ ให้แต่มือที่สี่เลย ให้ควบคู่กันมานะครับมือที่สาม ว่าท่านให้ มือที่สี่ตอนเย็นให้นะครับ ให้อาหารบนน้ำให้เขาหัดกินอาหารบนเพราะว่าจักน้อยนี่มัน ได้ จักสิบมือ เมื่อเกินสิบมือผมก็เสียลงไปข้างล่างนะครับ วันนี้ได้หามือแล้วเมื่อไรมือหามือก็จะให้อาหารล่างอีก ซ้ำเก่าแต่ว่าอาหารบนเพิ่มขึ้นนะครับ มือที่เจ็ดที่แปดนี่เขาก็สิเริ่มกินอันนั้นได้บ่นี่ ที่หกที่เจ็ดแปดนี่ ก็สังเกตว่าเขากินอาหารบนเก่งแล้วเขาก็งดอาหารล่างพี่น้องมัน ก็ให้อาหารบนเลยก็พร้อมที่ลงไปข้างล่าง เพราะวันที่เก้าวันที่แปดวันที่เก้าเลย เอาลงข้างล่างเอาลงในบ่อดินเลยพี่น้องเขาก็สิรอดตายนะครับ บ่ต้องเปลี่ยนน้ำยากอันนี้ได้เปลี่ยนน้ำได้พี่น้อง เปลี่ยนน้ำดูๆนะครับ ถ้าว่าเปลี่ยนน้ำดูเขาน้ำเขาสิเน่าแล้วก็อาหารเขาก็อย่าให้หลายพี่น้อง ให้ให้เบิ่งพอสมควรนะครับ ให้หลายเขาสิตายเพราะว่าชุด ชุดที่หกว่าหันตายเสร็จเลย ตายไป เกินครึ่งนะครับ เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ได้ว่าสันชุดที่หกนะครับ ชุดที่ห้า เราลงบอกหลายแต่ว่าพอออกมาเป็นลูกโตนหน่อยๆนึงครับ เป็นหน่อยนึงเนี่ยชุดที่ห้า นะครับ ชุดที่หกได้หลายชุดที่เจ็ด ก็ได้หลาย ชุดที่เจ็ดเนี่ยค่ำอยู่นี่ อันนี้ชุดชุดที่แปดพี่น้อง ชุดที่แปดก็ได้หลายอยู่พี่น้องต่อกันครับชุดที่เจ็ดแต่โดยประมาณนะครับ เมื่อเขาไม่ตายดิพี่น้องเขาตายไปเรื่อยๆเด้ เมื่อว่าเลี้ยงบ่ตายดิพี่น้องเห็นบ่นั่นเขากินกัน ตายทุกมื้อนะครับ สมมติมีจักสามหมื่นตัวนี่เหลือจักสองหมื่นหรือว่าหมื่นห้าตัว เหลือหมื่นห้าพันตัวนี่ถือว่าฮอดเป็นลูกกบนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้เลยนะครับพี่น้อง เห็นว่าเริ่มตายแล้วพี่น้อง ตายก็คือเขากัดกันกินกันนั่นพี่น้องเห็นว่าเอาน้องเลี้ยง เลี้ยงไปก็หน่อยลงหน่อยลงเลยพี่น้องมันบ่หลายขึ้นเด้ ต้องหลายขึ้นดีแต่ว่าจำนวนหน่อยลงเลยพี่น้องการเลี้ยงลูกกบนะครับการเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ ที่ผมว่ามาคือการให้อาหารหนึ่งถึงเจ็ดหมื่นนะครับ อันนี้ก็ได้หาหมื่นแล้ว นะครับการให้แบบ แบบของผมนะครับว่าเฮ็ดจังไดมันก็รอดมานะครับ ส่วนมากก็รอด บ่รอดก็คือให้อาหารเกินนะครับ ของผมนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้อง ทายพ่อได้เบิ่งนะครับแต่ละมือ ขั้นมือนะครับ พอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ